ใครที่กำลังมองหาเรือเจโรลาสบาแจเติมเพชรสดของเด็ดสดกันนะครับใครสนใจ คำเตือนมีผู้ชมต่ำอายุกว่า 18 ปี มีเนื้อหาหรือมีคำหยาบคายอาจจะใช้ไม่เหมาะสมหรือเรียกผู้ปกครองแล้วเข้ามาดูได้เฮ้ยไปใช้เจอยังส่งเซเว่น สวัสดีชาวบ้านชาวไร่ทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมPEEMPAO2ครับวันนี้ก็จะมาเล่น Slendrina The Cellar กันอีกเช่นเคยนะครับ เก็บหนังสือได้หนึ่งแล้วกูหากุญแจจนกูจะเจอ เฮ้ยมันต้องเป็นการเอากุญแจมาไขคุณผู้ชม หนังสือที่สองเก็บไป เล่มที่สอง มาปุ๊บหันเอ้าตัวอะไรเนี่ย
Emotional damage.
Slendrina เหรอ ว้าวน่ากลัวมาก <laughs> คิดว่ามองได้คิดว่าพี่เขาสังเกต น่าจะใช่นะไอ้หนังสือ2/8มันจะรั่วแหละมันมาแล้ว ตัวอะไรไม่รู้โผล่มา ผี Slend <laughs> โอ้ my god หล่อเท่า Slender Man เลย ถ้าจะทำแบบนี้ เอา ตอปุกกีมาเลยไหม ไม่ใช่อันกิมจิ เยี่ยมเลยครับ โอ้ กุญแจล็อกเยี่ยมไปเลย อันนี้คือการ ใช้ล่าสุด ในเมื่อไม่คิดออก ไม่รู้ทำเพื่ออะไร บุ๊ก2/8ยัง หาไม่เจอ ไม่น่าล่ะหาเศษแก้วเรียบร้อย3เล่ม นี่แหละเขาหาเล่มเจอใช่ มันคือการหาเล่มที่3ก็
สวัสดีครับ
โอ้ผีอะไรไม่รู้เหมือนไก่งวงเลย หาทางออก8ชิ้นปุ๊บ แล้วก็เจอทางออก เอาเรียบร้อย <laughs> มาดูกัน 5/8เชตเตอร์เหมือนจะผ่านนะบางช่วงเราเปิดประตูให้เราดีกว่า เอาประตูล็อก แต่สเลนดีน่าผมมาอีก ไม่น่าล่ะ เขาถึงจะได้จำแกแล้วก็เจอกุญแจอีกดวงไขอันนึง กุญแจอันเดียว แล้วก็เปิด ใช้กุญแจ แล้วไม่เกิดเซอร์ไพรส์เนี่ยหนังสือเล่มที่6แล้วเรียบร้อยไม่รู้จะเก็บไว้ตอนไหนวะ แล้วก็จะเจอตัวอะไรมา
Oh my God!
เดินได้ด้วย เยี่ยมไปเลย
Blowing in the wind as an empty of the truth that it's naked.
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งสั่นจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับบี use code peempao2 galaxy กันเลยนะครับเช็คกันเยอะนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามคุณยูแลบด้วยนะครับ ฮันนี่มันจะรอด แล้วก่อนนะครับรีวิวเคท่านในจบเค bye บ๊ายบาย โอเค จบ
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรค
Use code peempao2 galaxy จะเป็นเพียงแค่โค้ดเพียงตัวเลขไอ นี่ใช้มาประมาณ 94 กว่ารอบแล้ว อย่าลืมเช็คกันเยอะนะครับ แล้วก็My Restaurant จะเป็นโค้ดpeempao2 galaxy ใช้เป็นปีกี่ชาติจะได้ลืมโอเค Use code peempao2 galaxy จะเป็น x เพียงแค่โค้ดเพียงตัวเลขไอ นี่ใช้ประมาณหนึ่งกว่ารอบแล้วอย่าลืมเช็คกันเยอะนะครับ
Shorty said she coming with a breakfast, 'cause she saw a young nigga pull up in the Rover. Now she said she wanna come over, yeah, but I don't want no love.
You didn't have to cut me off. Make out like it never happened and that we were nothing.
สตรีมในเวลา7โมง19นาฬิกาทุกวันจันทร์และวันอาทิตย์อย่าลืมถ่ายทอดสดกันด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามโฮยูแลกันด้วยนะครับ